คิงว่าห้องลับลี่มีแต่ก็อ๋อ
มีกะจะได้จะบ่มีลอยเอาบาทคิงยังบ่พอหน้าไม่หลวงแมวหันอู้ถึงห้องลับลี้บ่ได้หน้าเปิดแฟ่แว่จางจัดชัดมึงว่ะ
ห้องลับลี่เปิดโหอันสายผีปุสรซักออกมากะเอาละมึงให้อีไหนจะไม่
และอีไหนละที่มันสะหน้าสะตากลัวเป็นเลือดขี้เปอะน่ะอู้ยกูตึงพิษใจพิษใจเต้าบ่เนี่ยพิษใจพิษใจหลายเด้อ
บ่เมาฟอยกะ
มันจะไปมีพอยกูวันนี้ปะกูยังปะหมาแง่งใส่แง่งใส่
เอออีเลียมมันก็อู้มีเหตุผลนะคู่ป่อคู่แม่บ่เมาฟอยก็อยู่บ้านห้วยปะลิมกับตึงบ้านนะหาว่าบักแคบก็บักก่อยเซลบ่เมาฟอยมันหู้อะลองไปซุยมันอู้แหละมันต้องอู้บ่งาวเนี่ย
ก็จะไปเนี่ยยังได้ก็มาได้นอนปลายตีนสลีมันละบะอีกเออหากเกิดออกละมีวิธีหนึ่ง เอ๊ะแต่วิธีนี้เนี่ยมันเสียวมันเสียวขนาดละกับ หน่อยหน่อยตีนหน่อยมือน่ะ
ไอ้หยังก็ว่ามาอีเลียมจักจักฟื้นฟื้นฮั่นกูฝั่งไปด่าขันเข้าอยู่เนี่ย
นี่เลยปกตืนแป้งน้ำยาสับปะรดสรรพคุณของน้ำยาสับปะรดเนี่ยคือคนตีดื่มแป้งเป็นคนอื่นใดเกิงตอน
เอาแล้วหมอกให้หมอกดีก็เอาละมันจะหาอยู่เมินไปเออเปิ่นหันหน้าหันตาไปท่าเปลี่ยนเกลือก็เอากะอันก็หมายความว่าถ้าห้าสองคนกินเข้าไปนี่ก็จะเป็นบะแคบก็บะก่อยอีกะอ๋ออีปากันยับไปเลย
แม่นละแต่บัดเดี๋ยวนี้หากึดหยากบัดเดี๋ยวนี้มันหย่อยตีนหย่อยมือนะมึงอย่างพอสูทานอู้ เหลียวปัญญาน้ำขาวกันอีกหันหน่อยนี่หน่อยอู้กูยังมากลัวใจได้ขนังขวางอีกใจจุ่มๆกะเฟียนแล้วมันจะแล้ววันใดหันกะสักพรรษาหนึ่งเนี่ยโห พรรษาหนึ่งก่อนกูว่าตายหมดโรงเรียนเนี่ยบัดตันได้ซอแล้วมึงเฮียใดมันมึงอย่าบอกพอสูตรหันผักไผ่หอมดวนหอมป้อมใบหอมขี้เต่ายำเต่าแต่ละยังมือกูไปเสาะไหนหาง่ายก้ากาดกับปิดปุนะแล้วมาได้กับบ้านนะไปไปไปหน่อยเหม็นหู
มันก็เขียมที่แปลงยาเนาะอีเนาะสาบเงี้ยวมากกลางควงกับไปโยงเอาไปแปลงง่าว
จมยังคนเท่าบะตีเนี่ยดีสุดละ
ให้หยังปอเท่าคิงซื้อตีไว้กะ
บัดใจตีปอเท่าตีของเมื่อเธอจอมเฮอถุย
ไผ่อีเมื่อเธอจอมโหดหุย
กะเนี่ยเมื่อเธอจอมเฮอถุยหยังมันต้องมาสนใจฮะไปหาไปตามเวรตามกรรม
บ่มีใครสนใจมันสักคนมันอู้คนเดียวบ่ม บ่บ่ม
อดเอาเนอะ
<coughs>
โอ้บะร้อนบะทาหายาคนเดียวเดี๋ยวตายเขาเหี่ยวหมดไม่ก็เป็นขี้ตูดจะไปสลิดสอยนิดสะบึดหน่อยตาหันบะแคบก็บะก้อยมาละวู้ขนมหัวเข่าของมักกำแล้ว
ล้ำบ่เฮ้ย
เบิกเฮามีเวลาเกินตอนหนาก่อนที่จะก้าวเป็นยังเก่าใส่ขี้โคกลงไป แล้วก็จน
เออหาโกนต้อง
หากะโกนเอาละ เอาละขมุขมุนละอีเฮ้ยแล้วหน้ากูอย่างไม่ยังจกเดียดพอตุกเป็นปดเป็นเป่าเอ๊ะมาร้อนนะคิงกะ
เอ้ยมหัศจรรย์ขี้โคก
ไปอีเลียมออกมาจุกอยู่อย่างหันเอ๊ะไปกันเลยรู้ต้อง
เออตายจังไปอีก
โหบะแขกบะก้อยเป็นว่ายุนนี่กูใจไปซื้อเย็นตาโฟปากกองเนี่ยบะได้เมินให้เมินขาดใส่กูปะกิ้วมดแล้วยี่ใส่แบบนี้นี่
อ๋อตัวแส
ไม่อยากรู้ว่าแซ่ออก
คิงหูก็ใครเป็นสายผีของสลาซา
ไปหู้อย่างใดไม่ได้มาเข้าฝันกูเลยอีกแต่หามีเรื่องจะเล่า ฮู้นี่หายนี่นะ ป้อฮาเล่าว่า 50 ปี๋ตี้แล้ว ห้องลับตี้ถูกเปิด โอ้ กำนี้สนั่นปั่นปื้นตึงโฮงเฮียน โอ้ ละอ่อนได้ยินเสียงซอ หลับก็ได้ยิน ตื่นก็ได้ยิน กำนั้นก็เป๋นกังซอกั๋นตึงโฮงเฮียน กะจะขอเป๋นลูก กะจะขอเป๋นเต้า คนแก่คนเฒ่า หมากม่วงหลวงหลาย กะวันนี้เปิ้นมีความตั้งใจ๋ละมาผ่อละอี่นายคำตั๋วมาจ้วย
ซอม่วนแต๊บ่
เป๋นป้อคิงกะ
บ่ไหวละ หาตี้ฟ้อนก่อน ซอม่วนแก
ฮู้นี่หายนี่นะ
โอ้
อี่เลี่ยมมีหยังจะเล่า ผ่อเอาตรงไหนคนเดียวเต๊อะ กูใค่หัวลัด ลัดลัด อี่เลี่ยม เป๋นหยัง ผ่อเลิศห้องน้ำกะ หัวนอกกะ กะอย่างใด คิงว่าขี้โคกตี้ฮาเอาใส่ในน้ำยาสับปะรดนะ มันเป๋นขี้โคกแมวโพง มึงผ่อเอาคนเดียวเต๊อะ น่ากลัวขนาดนัก อี่เอ้ย